ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนแสงวิทยา โรงเรียนรางวัลพระราชทาน และโรงเรียนรางวัลส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย และประถมศึกษา การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ โดยครูชาวต่างชาติ เสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษด้วยโปรแกรม QKids ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ โดยการเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เด็กๆ จะได้ทำการทดลองทุกสัปดาห์ เสริมสร้างสมรรถภาพด้านร่างกาย และทักษะในการว่ายน้ำ ด้วยการเรียนว่ายน้ำตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ในระดับประถมศึกษา โรงเรียนเข้าร่วมโครงการพัฒนาการเรียนการสอนกับสสวท.เปิดโปรแกรมห้องเรียนอัจฉริยภาพ Gifted Classroom สร้างสรรค์การกระตุ้นจินตนาการด้วย LEGO Education WeDo ใช้กระบวนการเรียนการสอนตามหลักสูตรสเต็มศึกษา จัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ โดยใช้ภาษาอังกฤษ
Hello, I am a student in the fourth grade of Santia School. My school principal name is Dr. Pataroj Kamonrojsiri. There are many learning sources at my school. A library where the student can read in their spare time. Mathematics room. A science lab. A room for students to scientific research. I think that my school is clean and beautiful. The students like to come to school every day.
แสงวิทยาที่นำบุตรหลานมาเรียนณที่แห่งนี้เนื่องด้วยโรงเรียนแสงวิทยาเป็นโรงเรียนเก่าที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ดั้งเดิม
โรงเรียนแสงวิทยามีกิจกรรมดีให้ลูกหลานได้เรียนรู้ กิจกรรมที่หลากหลายค่ะ
มีบทสวยงาม สนาม UDL เสริมสร้างทักษะด้านสมอง มีสระว่ายน้ำ ส่งเสริมสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
เข้าถึงครูสู่ตัวเด็ก ปรึกษาแก้ปัญหาให้ลูกหลานได้ทุกด้านค่ะ
ที่จะเลือกโรงเรียนให้ลูกเลือกแสงวิทยานะคะ
ติดต่อโรงเรียนแสงวิทยาโทร 088 978 2459